สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำตัวการ์ตูนที่สามารถเดินได้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็คือจะใช้วิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ ค่ะ มาดูการ์ตูนของเราเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวการ์ตูนที่เราวาดแล้วนะคะ ที่เราวาดไปครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือเมื่อเราวาดเสร็จแล้วให้เราทำเป็น symbol นะคะ แล้วก็ตั้งเป็น Movie Clip นะคะ ค่ะ ในส่วนของขาแขนทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ ก็คือเราจะแยกไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ วัตถุจะเป็น Movie Clip นะคะ ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็คือ ให้เราทำการครอบวัตถุทั้งหมดค่ะ จากนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าแต่ละสัดส่วนแยกองค์ประกอบกันนะคะ จากนั้นให้กดที่ เอฟ แปด ค่ะ หรือคลิกขวาแล้วก็ทำการ convert to symbol นะคะ จากนั้นตรงประเภทตรงนี้ให้เป็น movie clip ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าวัตถุจะอยู่ใน symbol เดียวกันนะคะ ก็คือ symbol ของตัวการ์ตูนนะคะ ให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปในตัวการ์ตูนค่ะ ค่ะ เมื่อดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราจะทำการแยกองค์ประกอบนะคะ ก็คือให้เราทำการเลือกวัตถุทั้งหมดค่ะ หรือจะกด คอนโทรล เอ ที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะคะ ที่ Modify ค่ะ เราจะทำการแยก layer ของวัตถุนะคะ มาที่ Timeline ค่ะ แล้วก็เลือกที่ Distribute to Layer นะคะ ค่ะ เราก็จะได้องค์ประกอบของขาแขนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วน layer ไหนที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ให้ลบทิ้งเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราแยก layer เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปรับวัตถุนะคะ ขั้นตอนแรกให้เรามาที่ Timeline นะคะ มาที่ Timeline ที่ สามสิบ นะคะ จากนั้นให้เราทำการกดเลือก layer ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็กด Shift ค้างไว้นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือเราจะทำการ insert keyframe นะคะ ให้กด เอฟ หก ที่แป้นพิมพ์นะคะ หรือคลิกขวา insert keyframe นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เรามาที่ layer แรกนะคะ แล้วก็ทำการกด Shift ค้างไว้ค่ะ ตรงนี้เราเลือกทุก layer เลยนะคะ จากนั้นก็ให้กด เอฟ หก ที่แป้นพิมพ์ค่ะ ค่ะในส่วนของการทำภาพเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะ เราจะให้ตัวการ์ตูนเปลี่ยนการขยับแขนขยับขานะคะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนนี้เราจะปรับที่เฟรมที่ สิบห้า นะคะ ก็คือจะให้แตกต่างจากเฟรมแรกและก็เฟรมสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนแรกให้เรามาที่แขนก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราใช้เครื่องมือ Free Transform นะคะ ในการปรับ หรือเราจะใช้วิธีการวาดใหม่ก็ได้ค่ะ แต่วิธีนี้จะง่ายกว่านะคะ จากนั้นให้เรากดตัวที่เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ จุดหมุนมาไว้ที่บริเวณไหล่นะคะ จากนั้นให้เราทำการหมุนนะคะ อาจจะให้แขนเข้ามาเล็กน้อยประมาณนี้นะคะ จากนั้นมาที่แขนอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ตรงนี้อาจจะให้ขยับไปข้างหน้านิดนึงค่ะ ค่ะ ต่อไปมาที่ขานะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะให้มาประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขาอีกข้างหนึ่งทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วให้เราดูที่ไทม์ไลน์ของเรานะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะคะ ค่ะ เราก็จะเห็นว่าแขนกับขาสลับกันนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการปรับที่ปากนะคะ อาจจะลดขนาดลงมานิดนึงนะคะ ในส่วนของหัวนะคะ เราก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ให้ลองทำดูนะคะ ค่ะ แล้วก็ลองขยับดูนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ให้เราปรับประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็คือจะทำวิธีแบบง่ายๆก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กลับไปที่ซีนหนึ่งนะคะ เมื่อกลับมาที่ซีนหนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการทดสอบดูนะคะ วิธีการทดสอบก็คือกด Ctrl ที่แป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็ตามด้วย Enter ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราจะมาทำให้ตัวการ์ตูนสามารถเดินได้นะคะ เราสามารถย่อขยายได้ตามที่เราต้องการโดยใช้เครื่องมือ Free Transform นะคะ จากนั้นนะคะ ในจุดแรกของไทม์ไลน์ของเรานะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าจะอยู่จุดที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นให้เรานำตัวการ์ตูนมาชิดฝั่งขวามือไว้นะคะ จากนั้นนะคะให้มาเฟรมที่ประมาณเฟรมหนึ่งร้อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้ค่ะ จากนั้นให้กด เอฟ หก นะคะ จุดสุดท้ายของตัวการ์ตูนที่จะเดินไปก็คือฝั่งซ้ายมือนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำให้ตัวการ์ตูนสามารถเดินได้ โดยให้เรามาที่พื้นที่ว่างในส่วนของไทม์ไลน์นะคะ ให้คลิกขวาค่ะ จากนั้นเลือก Create Classic Tween นะคะ เราจะใช้วิธีการเคลื่อนไหวแบบ Classic Tween ค่ะ ค่ะ พอเสร็จแล้วให้ทดสอบโดยกด Ctrl ตามด้วย Enter นะคะ ค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวการ์ตูนเราเดินไวมากนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราทำการกด เอฟ ห้า นะคะ ก็คือเพิ่มไทม์ไลน์ขึ้นมาค่ะ ค่ะ เมื่อเราปรับความเร็วในการเดินตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปถ้าเราต้องการนำฉากเข้ามาใส่ก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าจะวาดเพิ่มก็ได้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำฉากเข้ามาใส่นะคะ ค่ะ ถ้าเราต้องการนำฉากพื้นหลังมาประกอบนะคะ เราก็สามารถนำเข้ามาได้โดยให้มาที่ไฟล์ แล้วก็ Import นะคะ แล้วก็มาที่ Library นะคะ ในที่นี้จะมีอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถลากเข้ามาใส่ในงานของเราเลยนะคะ เราก็ทำการเพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่ง layer ค่ะ แล้วก็นำมาไว้ข้างล่างสุดนะคะ จากนั้นเราก็ทำการลากฉากเข้าไปได้เลยค่ะ เราสามารถปรับขนาดได้นะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ ตามพื้นที่การทำงานของเรานะคะค่ะ เราก็จะได้ฉากตามที่เราต้องการนะคะ จากนั้นให้เราลองกดทดสอบดูนะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับวิธีทำวันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ฝากติดตามรับชมรับฟังด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ